ให้ยังอยู่ป้า
ขุดเขียดแล้วจ้ะพี่น้องสบายดีพี่น้อง มาเบิ่งภาพเขียดนี่
แบบนี้ปะ โหคือขุดแบบนั้นจ้ะ
ขุดไปแบบนี้ก็ได้
มันบ่เห็นได้
เห็น หลายหลายตัวละขุดแบบนี้จ้ะ เลยพี่น้องเอ้ยในคลองในเบื้องรถ
บ่เขียดปลาพี่น้องในของ
แล้วก็มาขุดเขียด
อืมได้หลายตัวเติบเนาะปลาเนาะ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ในเคิบใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยอยู่ในเคิบน้อยนี่สิขุดมาตามนี่ เหมือนกันนะพี่น้อง
เบิ่งปลาแล้วสิได้บ่
สิงัดกันเลย
เขียดบ่จักอะ มันมืดนิดหนึ่งเนาะ
เนี่ย คาบมันใหญ่มันก็เลิกพี่น้อง โอ้ยอะไรเด้อ
จะหลายเฮามีแต่ซับมัน
คือเดียวมาแล้วใส่ก็ได้ เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้
อืมเขียด <laughs> มันมืดบ่อยากเห็นปานใด
ได้สิ
เด้ๆๆเด้ๆๆเขียดน่ะเห็นวะ
ไปซื้อเข้าไปซื้อ ตอน
เดี๋ยวพี่น้องเขียดก็ได้แล้ว
ได้เลยได้พี่น้องโตสิบ่ใหญ่
ตัวน้อยๆเดียว
อ่าโตโต
อันนี้ก็คืบที่มันปลาเราสิขุดพี่น้องเลย เห็นอีกบ่
นี่ไหม
มันนี่ก็ได้แล้วพี่น้องได้เขียดกระค่ำพี่น้องเลย
เขียดขาข้ามบ่
เขียดกระค่ำ ดิ
ขาพุด
ขาบคุดใหญ่เลยพี่น้องขาบใหญ่นะ เดี๋ยวพี่น้องเขียดเห็นอีกแล้วพี่น้องเลย
มัน
ยับยับยับเดี๋ยว อ้าต้องแล้วต้องแล้วน้องปลาเราก็จับด้วยแล้วพี่น้องเลย ดอกเมื่อกี้นี่เพิ่นอยากไปเด้
ปัน ปันดอง นี่
มันนี่ก็ได้เขียดกระค่ำแล้วพี่น้องเลย
สองตัวแล้วพี่น้อง
สองตัวแล้วได้เขียดกระค่ำ มันนี่ก็ได้แล้วพี่น้องเขียด ปลาเรายิบเอาอยู่นี่พี่น้องเลย ได้แล้วพี่น้องเขียดมันดองออกมาแล้วก็พาเดี๋ยวขุดอีก เด้พี่น้องปลาเราได้เขียดน้อยพี่น้องเขียดหน้าน้อยลูกมัน
ตัวบนใน
ตัวน้อยๆเดี๋ยวนะ
ตัวบนใน
พี่น้องปลาเราก็จะจกเอาเขียดพี่น้องได้แล้ว ตัวใหญ่นะปลาเนาะ
อืม เขียดขาคำ
ได้แล้วพี่น้องได้สามตัวแล้วเนาะ ปลาเขียดกระคำ บัดนี้ก็ได้แล้วพี่น้องเลย
ซับถึกซับจ้าตัวนี้
นี่ดิวางปลาเราขุดเคิบกะเคิบมันสิเป็นเคิบแบบนี้แหละพี่น้องเคิบใหญ่แบบนี้แหละแล้วมันสิเกลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมันเกลี้ยงไม่ได้ละเขียดอยู่แล้วพี่น้องเลย ได้เลยพี่น้องปลาละซับมัน
ถึก ถึกซับซะ
เดี๋ยวพี่น้องเขียดกะเห็นแต่ตีนมันพี่น้องแวบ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 ตีนเขียดกะพี่น้อง เดี๋ยวปลาลักได้ละตัวบ่เยอะเด้อพี่น้องตัวน้อยๆนึง
อืม โอเค
ให้ยังอยู่
ขุดเขียด สวัสดีพี่น้อง
ได้หลายบ่เขียดนะ
ในโค้งเลย
มาเบิ่งเบ้าตะทับเพิ่น
ก็มี
ขุดเขียดพี่น้องเลยครัวเขียดเพิ่นกะ บ่าวตาถ้ำเพิ่นก็ควยเป็นได้พี่น้องเอ้ย ได้ปะ
ได้อยู่เร็วนะ
เดี๋ยวนี้แถวนี้คืบใหญ่นี่ เบิ่งเขียดบ่าวตาถ้ำเด้อพี่น้องอยู่ในคลอง แถวนี้คืบใหญ่นะ เขียดแล้วพี่น้อง เด้พี่น้อง เขียดกะได้หลายเติบพี่น้องเลย เด้ตัวใหญ่พร้อมพี่น้องเลยเขียดบ่าวตาถ้ำเพิ่นกะเด้พี่น้องเขียดก็ได้แล้วพี่น้องเลย ขุดเขียดซอยปลาพี่น้องได้เขียดแตกน้อยสองตัวพี่น้องเด้ เดี๋ยวพี่น้องได้แล้วพี่น้องเขียดแตก ขุดเขียดซอยบ่าวตาถ้ำเพิ่นพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องเขียดเขียดหน้าพี่น้องเลยได้แล้วพี่น้องเลย อืม ได้แล้วพี่น้องเลย นี่เขียดเขียดหน้าน้อยพี่น้องลูกมันพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องได้เขียดแตกน้อยพี่น้องเลยได้เขียดน้อยนั้น มันไม่ลูกเขียดหน้าเด้อพี่น้องลูกเขียดแตก ได้แล้วพี่น้องเลยเขียดนี่ ชับมันหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องเขียด เดี๋ยวพี่น้องได้แล้วพี่น้องเลยเขียด เขียดหน้าน้อยหนึ่งพี่น้องเลยเขียดหน้าตัวน้อยเดี๋ยวพี่น้องเขียดได้ได้คุกเมื่อกี้นี่สบายดีพี่น้อง ได้สบายดี เดี๋ยวพี่น้องเขียดก็ได้แล้วพี่น้องเลยเขียดหน้าน้อยพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องบ่จะทำเพิ่นก็ได้เขียดเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องได้แล้วพี่น้องเลยเขียดพี่น้องเขียดหน้า ได้แล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องเขียดหน้า ตัวตัวน้อยพี่น้อง แถวนี้เด้อพี่น้องเด้อหาขุดเขียดแถวห้วยแถวห้องพี่น้องเลย นั่นกับป้าละหาขุดเขียดนั่นกับบ่าวจะทำเพิ่นก็หาขุดพี่น้องเลย
โอ้ได้สองสามตัวได้หลายแล้ว
มีแต่ป่าหกพี่น้องเอ้ยหาขุดเขียดหาขุดกบขุด กระปูพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเขียด เดี๋ยวพี่น้องเขียดหน้ากระดับกระดับกระดับเพิ่นเต้นพวก
รีบลงหูแล้วได้แล้วพี่น้อง
เบิดไป
ดี
ไปไปแล้วพ่อ
รีบเข้าหูแล้วเดี๋ยวดองออกมาแล้ว
ตัวนี้น้อยนะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ บ่ฮักแค่ ตัวได้รีบเข้า
ตัวใหญ่รีบเข้า เอาได้เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง
เดี๋ยวหาหาตัวนี้อีกหาถึกซับขาดครึ่งเลย
ถูกซับพี่น้อง
ขาดครึ่ง
ขาดเครื่องได้เครื่องนึงอยู่พี่ เพื่อนบอก เป็นเก่งนะ
เด้ เด้ครึ่งหนึ่งมันนี่ เนี่ย ดินถมนะ เด้เด้
ทิ่มแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเครียดก็ได้เลยพี่น้องเลย ที่สามตัวยังบ้านรักแข็งเลยพี่น้องเด้อ ยิ่งปลาเราขุด งัดขึ้นเลยป้าป้า
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเครียดในนี้ก็ลายตัวเติบพี่น้องเลย มันปลาเราขุด
ตัวใหญ่แล้วจะไปใส่พี่น้องเลย
บ่เห็นแล้ว มันปบแล้ว จักไงตัวนี้ออก
มันเข้าเครื่องตัวนี้แน่นอน
ขุดยากเถอะนะ
อืมตัวนี้
ได้แล้วพี่น้องเลย โอ้ยจับบ่ได้มันเต็มกำมือ
มาหักแข้งกับพี่น้อง
หักแข้ง
ตัวนึง
ของของเฮาเด้
ของเขาอยู่พี่
ช่องโตมันบ่เอา
หักเบื้องราคา หกตัวจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องเครียดปลาละพลสีเอาแล้วพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องตัวนึง
ตัวนึงตัวนึง
ใช่อีกตัวนึง สองตัวพี่น้องเลย
ได้สองตัวพี่น้อง
ปลาละหักใส่ของ
<laughs> พอดีอ้อ
เดี๋ยวพี่น้องพอดีอ้อพี่น้องเลยเครียดก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวพี่น้องปลาแล้วก็ได้เครียดแล้วพี่น้องเลย ไงจนได้เดี๋ยวพี่น้องเครียดบ่าวจะทำเพิ่นกะครับ บ่แม่นบ่าวจะทำคุดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สองคนคุดพี่น้องเลยเครียดของนี่ได้หลายบ่พี่น้อง
ได้
ช่วย
หุ่นเด้
เดี๋ยวพี่น้องปลาแล้วก็ได้เครียดแล้วพี่น้องตัวใหญ่เลย <laughs> ได้แล้วพี่น้องเลย เครียดหน้าได้เอาของมาใส่ เดี๋ยวพี่น้องได้แล้วพี่น้องเครียดตัวใหญ่หนึ่งพี่น้อง
คือ อีกตัวนึงพี่น้อง
เดี๋ยวปลาแล้วก็ได้อีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่งตัวน้อยอันนี้ เดี๋ยวพี่น้องเลยได้เครียดแล้วพี่น้องเก็บเอาพี่น้องเลย เก็บเอาเครียดกับพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องปลาแล้วก็ได้เครียดแล้วพี่น้องเลยตัวใหญ่ค่ะ
โอ้ยเหี่ยวใส่
หักอีกสอง ได้แล้วพี่น้องเลย
เหี่ยวอ่านี่ ได้อีกแล้วพี่น้องมีละบอถือนี้ ถือนี้ ตายตัวนี้
มีป่ะป๊า ได้เลยพี่น้องเอ้ยเขียด เก็บเอาพี่น้องเอ้ยเขียดเก็บเอาเขียดก่อน นี่พี่น้องเขียดแตกเออเขียดนาพี่น้องเอ้ย น้องได้เขียดแตกแล้วพี่น้องเอ้ยเด้ เขียดแตกน้อยเฮาเดี๋ยวพี่น้องเขียดก็ได้สักนิดเลยพี่น้องเอ้ย บอกว่าสีอันนั้น สีขุดอีกพี่น้องเอ้ยให้มันได้หลายอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องปลาแล้วก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กไฮเดอร์แล้วก็บ่าวแพนพาเพลินเมจีดพ่อแอแสงมหาไซ บ่าวอินสาวเรือนำนะจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสบายดีบ๊ายบาย